สวัสดีค่ะ อุ๊ย เห็นใน Facebook มีคนบอกว่ามาละ นึกว่าวันนี้ไม่มา มาละค่ะ <laughs> โอเค สวัสดีวันศุกร์กันอีกครั้งนะคะ กับรายการ BLSdaily Night Session กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ช่วง Pre-Market มีใครได้ดูได้ดูตลาดกันบ้างแล้วหรือยัง นะคะ จะบอกว่า Pre-Market วันนี้แดงเถือกเลยนะคะทุกคน แน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องอะไรนะคะ ก็เป็นเรื่องที่เราก็น่าจะเห็นข่าวตั้งแต่ตอนเช้ากันแล้วล่ะ ก็คือเรื่องของสงครามมันเอง ความกังวลเรื่องของสงครามกลับมาอีกแล้วนะคะ ก็สงครามการค้ายังไม่จบนะคะ สงครามเอ่อตะวันตะวันออกกลางก็กลับมาซ้ำซ้ำซ้ำซ้อนอีกแล้วนะคะ ก็ไม่จบไม่สิ้นเลยนะคะ ปีนี้เป็นเรียกว่าเป็นการเปิดปีที่แบบ คลุกฝุ่นมากนะคะ ก็โอเค วันนี้นะเราก็จะเห็นตั้งแต่ข่าวแต่เมื่อเช้าแล้วล่ะว่าเอ่อตัวของทางฝั่งเอ่ออิสราเอลเขาก็เปิดการโจมตีทางอากาศใส่อิหร่านนะคะ ก็เนี่ยก็เราเราก็จะเห็นว่าราคาทองคำแล้วก็ราคาพลังงานราคาน้ำมันต่างๆ ก็ต่างปรับตัวขึ้นนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าหุ้นเนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวของเอ่อ ฟิวเจอร์ส ดาวโจนส์กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ฟิวเจอร์ส แล้วก็ตัว NASDAQ Futures นะคะ ก็จะเห็นว่าหุ้นเนี่ยนะก็ได้รับแรงกดดันไปเต็มๆเลยนะคะ เนี่ยจริงๆคืนนี้ก็น่าจะมีลุ้นว่าไม่ใช่ลุ้นสิ อาจจะได้เห็นว่าตลาดหุ้นก็น่าจะมีการปรับตัวลงมาได้เหมือนกันจากความกังวลดังกล่าวนะคะ ทีนี้เนี่ยไอ้เรื่องของตัวตัวการโจมตีเนี่ยก็แน่นอนว่ามันก็คือมาจากเรื่องของการที่เขามีมีการความขัดแย้งกันใช่ไหมถึงขั้นที่ว่าเนี่ยคุณทรัมป์เนี่ยก็มาออกโรงเตือนอิหร่านเองเลยนะคะว่าให้ตกลงเจรจากันก่อนที่จะเกิดความเสียหายไปมากกว่านี้นะคะ ก็ต้องมาลุ้นว่าจะทำตามกันหรือเปล่าหรือว่าจะมีผลเป็นยังไงกันบ้าง ทีนี้เนี่ย ที่เราเห็นเนี่ยนะ หุ้นนะคะปรับตัวลงใช่ไหมพวกสินทรัพย์ถ้าเราสังเกตจะเห็นว่าพวกทองคำนะคะหรือว่าบอนด์อะไรก็ตามเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะเห็น flow ตั้งแต่เมื่อเช้าว่าราคาทองคำเนี่ยเมื่อเช้ามีการปรับตัวขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกราฟให้ดูสักครู่นะคะนี่เป็นกราฟเอ่อรายชั่วโมงค่ะทุกคนก็จะเห็นว่านี่ ราคาทองคำเนี่ยเมื่อเช้านะปรับตัวขึ้นมาแรงมากเลยนะคะทุกคนแต่ว่าสุดท้ายก็โดน take profit ลงมานะคะก็จริงๆแล้วเนี่ย ปรับการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำเนี่ยมันก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะก็มามีแรงซื้อมาจากเรื่องของความกังวลเรื่องของภาษีนักลงทุนต่างๆก็เริ่มสวิชนะคะเงินลงทุนของตัวเองเนี่ยมาย้ายมาในกลุ่ม asset ที่เป็นกลุ่ม safe haven มากขึ้นนั่นเองเราก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็เลยพุ่งตัวแรงในเมื่อเช้านะคะแต่ว่า เอ่ออย่างไรก็ดีเนี่ยจะเห็นว่ามันมีการพักตัวลงมาเพราะว่ามันเกิดการ take profit เพราะว่าถ้าเราเห็นตัวพวก indicator ต่างๆนะทุกคนอย่างเช่นแบบ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็เข้าสู่โซน overbought ด้วยเหมือนกันนะคะก็แน่นอนว่ามันก็อาจจะมีการพักตัวลงมาบ้างได้เหมือนกันแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราถามว่า ในตัวของทองคำเนี่ยนะ พวกเรานะคะชาว BLS เนี่ยเรามองกันยังไงบ้างนะคะก็ทางฝั่ง House เราเองนะคะก็ยังภาพระยะยาวเนี่ยเราก็ยังคงมองว่าทองคำเนี่ยก็ยังคงเป็นภาพของขาขึ้นอยู่นะคะแต่ว่าณตอนนี้ที่ปรับตัวลงมานิดนึงเนี่ยจากที่เขาขึ้นมานะคือถ้าเราไปดูนะเขาเนี่ยขึ้นไปนี่ก็เออเขาเรียกว่าทะลุนะคะในส่วนของไปขึ้นไป test นะตรงประมาณ high เดิมทุกคนถ้าเห็นเนี่ยเป็น high เดิมตอนเมื่อตอนเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะก็พักตัวลงมาก็แนวต้านคือมาตรงนี้นี่แหละ ทีนี้เนี่ยเราก็มองว่าระยะยาวเนี่ยนะทองคำก็ยังคงเป็นสินทรัพย์ที่ยังคงเป็นอะไรที่สามารถลงทุนได้เพื่อกระจายความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนของตัวเองนะคะแล้วก็ภาพใหญ่เนี่ยเราก็ยังเชื่อว่าทองคำยังคงเป็นขาขึ้นอยู่แต่ว่าณตอนนี้อาจจะมีพักตัวลงมาก็อาจจะยังไม่ต้องรีบเข้าไปเก็บหรือว่าไปไล่ราคาในตอนนี้นะคะก็อาจจะใช้วิธีการรอจังหวะนะคะก็ถ้าทางทีมงานของพวกเรานะคะก็มีการให้แนวรับไปด้วยเหมือนกันนะคะก็รับแรกเลยนะก็อยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย นะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะก็ถ้าใครแบบว่าอยากจะ เขาเรียกว่าได้รับบทวิเคราะห์หรือว่าอยากจะได้รับอัปเดตจากเรื่องของราคาทองคำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะทางหลักทรัพย์บัวหลวงของเราก็มีรายงานอัปเดตเป็นประจำด้วยมีใครเคยรู้จักติดตามเอ่อตัวรายงาน Future Night Night Start กันบ้างไหมคะนั่นแหละเป็นรายงานอันนึงที่พูดถึงทองคำได้เหมือนกันนะคะจากทีม Future Set Option นะก็เนี่ยภาพใหญ่ทองคำยังคงเป็นขาขึ้นแต่ว่ายังไม่ต้องไล่ราคานะคะก็รอจังหวะกันสักนิดนึงนะคะตามแนวรับที่ทางทีมเขาได้ให้ไว้นั่นเองนะ ทีนี้พอพูดถึงทองคำเนี่ยนะบางคนถ้าใครเป็นมือใหม่เนี่ยก็อาจจะอยากรู้ว่าแล้วเราจะลงทุนทองคำยังไงล่ะต้องไปต่อแถวซื้อที่ร้านทองหรือเปล่านะอันนี้ก็ เป็นเรียกว่าการไปซื้อทองคำแท่งที่ร้านทองเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในทางเลือกได้เหมือนกันนะคะแต่มันมีอีกทางเลือกหนึ่งที่เรียกว่าสะดวกกว่าแล้วก็มีประสิทธิภาพได้มากกว่านะคะนั่นก็คือการลงทุนผ่านตัวของ อี ที เอฟ นั่นเอง นะคะ อี ที เอฟ นะคะทุกคน อ่า วันนี้มี อี ที เอฟ มาฝากกันด้วยนะ บางคนอาจจะแบบเราพูดเรื่องหุ้นกันบ่อยแล้วใช่ไหม วันนี้มี อี ที เอฟ แวะมาฝากด้วยเหมือนกัน อี ที เอฟ ทองคำนะคะ ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกหนึ่งที่ เอ่อ เราก็สามารถใช้นะคะ มาลงทุนทองคำได้เหมือนกัน อี ที เอฟ เนี่ย ถ้าใครเป็นมือใหม่ไม่รู้จัก อี ที เอฟ นะ ก็ อี ที เอฟ เนี่ยนะคะ มันก็คือส่วนผสมระหว่างหุ้นกับ กองทุนรวม ยังไงล่ะ คือเขาว่ารวมข้อดีของสองอย่างนี้เข้ามาด้วยกัน หุ้นเนี่ยเราจะรู้ว่าเราสามารถซื้อขายได้เรียลไทม์ใช่ไหม ซื้อขายได้ภายในวัน ซื้อปุ๊บขายปั๊บได้เลย อันนี้คือความที่เป็นข้อดีของหุ้น ส่วนกองทุนเนี่ยมันก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมี เอ่อ คุณสมบัติที่ว่าสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยลงทุนแบบกระจายการลงทุนได้ ก็แปลว่าเป็นการลงทุนในรูปแบบของการเป็นตะกร้าลงทุนนั่นเอง และอย่างหนึ่งคือ อี ที เอฟ ที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามีหลากหลายธีมมากนะคะ คือ อี ที เอฟ ในต่างประเทศเนี่ยเป็นตลาดที่แบบค่อนข้างใหญ่นะคะทุกคน มีนโยบายลงทุนหลากหลายแบบเลยนะคะ อย่างเช่นแบบว่าลงทุนในสินทรัพย์อื่น พวกทองคำนะคะ ลงทุนอ้างอิงกับราคาน้ำมัน หรือว่าลงทุนอิงกับพันธบัตรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ หรือว่าถ้าใครเป็นแบบว่าชอบลงทุนแบบว่ามี leverage หรือว่าเป็นสายซิ่งเนี่ย ก็จะมีแบบ inverse กับ leverage ด้วยเหมือนกันนะนะคะ คือในต่างประเทศเนี่ยเขามีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ซึ่งตัว อี ที เอฟ ทองคำเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเภทหนึ่งของ อี ที เอฟ ใน ในต่างประเทศนะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าแบบว่าใครนะคะ สนใจในส่วนของพวก เอ่อ อี ที เอฟ หรือว่าลงทุนในทองคำเนี่ยนะ ก็อาจจะลองพิจารณาพวกการลงทุนผ่าน อี ที เอฟ ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันก็สะดวกด้วยนะคะ เราสามารถใช้บัญชีซื้อขายหุ้นต่างประเทศของเราเนี่ย ซื้อขายได้เลย แล้วก็ยิ่งถ้าเกิด อี ที เอฟ ที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยนะคะ อย่างเช่นเนี่ย ตัวสองตัวเนี้ย จี แอล ดี กับ ไอ เอ ยู อี ที เอฟ อันเนี้ยนะคะ ก็สองตัวนี้เนี่ยก็จดในอเมริกาสามารถที่จะซื้อขายได้นะคะ ก็ซื้อขายได้สะดวกมากๆนะคะ มีบัญชีหุ้นอเมริกาก็ซื้อได้แล้ว ทีนี้ถามว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันมีคุณสมบัติมี character ยังไงนะคะ ก็ง่ายๆเลย จี แอล ดี ยู เอส หรือว่า จี แอล ดี อี ที เอฟ เนี่ยกับ ไอ เอ ยู เนี่ยนะคะ สองตัวนี้เนี่ยก็จะมีนโยบายลงทุนอ้างอิงกับราคาทองคำ อืมก็แปลว่าถ้าเกิดราคาทองคำอย่างเช่นเราก็ใช้ตัวเนี่ยตัวเอ่อ indicator ที่เป็นราคาทองคำเนี่ยก็เป็นตัวชี้วัดได้ว่าทิศทางของราคา อี ที เอฟ เนี่ยจะไปในทิศทางไหน ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะคะตัว อี ที เอฟ เหล่านี้เนี่ยก็มักจะเคลื่อนไหวแล้วก็ได้รับผลตอบแทนเนี่ยก็มีการอ้างอิงมาจากตัวราคาของทองคำนั่นเองนะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ภาพของ อี ที เอฟ ทองคำนะคะ ใครสนใจก็ลองศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าอยากจะรู้ insight ยังไงก็ทักมาถามพวกเราได้ด้วยเหมือนกันนะคะ พวกเราก็มีแอดมินคอยตอบคอยให้ข้อมูลอยู่เป็นประจำกันอยู่แล้ว นอกจากนี้นะคะอ่า นอกจากนี้ พูดถึงตัวสินทรัพย์ที่เป็น safe haven ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดบางคนอ่ะเราชอบความเสี่ยง เราอยากเล่นหุ้นซิ่ง หรือว่าเราอยากจะแบบว่าลงทุนในหุ้นที่แบบว่าเอ้ย มันมีหุ้นที่อิงกับพวกธีมสงครามบ้างไหมนี่ อ่าบางทีบางครั้งอาจจะเห็นว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันเหมือนจะเป็นวิกฤตใช่ไหมทุกคน แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะมันก็จะมีหุ้นบางประเภทที่มันก็อาจจะได้รับอานิสงส์จากส่วนนี้ได้ด้วยเหมือนกัน อย่างเช่นพวกหุ้นธีมสงครามนะคะ ก็ถ้าใครมันกับว่าเป็นสายลงทุนเก็งกำไรระยะสั้นอย่างเงี้ยก็อาจจะลองดูตัวหุ้นเหล่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยนุกขอหยิบมาฝากเป็นตัว อี ที เอฟ ละกัน เพราะว่าแน่นอนว่า อี ที เอฟ เนี่ยนะมันก็มีคุณสมบัติในเรื่องของการกระจายการลงทุนนั่นเองก็ทำให้เราสามารถที่จะลงทุนนะคะ อ้างอิงไปในตัวหุ้นอิงกับธีมนี้ได้หลากหลายมากขึ้นนะคะ ก็สองตัวนี้นะคะก็มาเป็นตัวนี้เลยเป็น อี ที เอฟ อ้างอิงนะคะกับกลุ่มที่เป็น Aerospace หรือว่า Defense ก็คือกลุ่มที่เป็นเรื่องความเรื่องเอ่อธุรกิจที่เกี่ยวกับการป้องกันนะคะ ป้องกันประเทศ ยกตัวอย่างพวกเครื่องบินรบอะไรประมาณนี้นี่แหละนะคะ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น ไอ ที เอ ยู เอส อี ที เอฟ นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น อี ที เอฟ จากค่ายของ iShares ค่ะ ก็ชื่อเต็มๆก็ iShares ยู เอส Aerospace and Defense อี ที เอฟ นะ จริงๆชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่ามีนโยบายลงทุนอ้างอิงกับหุ้นอเมริกานะคะ ที่มีธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของ Aerospace กับ Defense อันนี้ก็ถ้าใครที่แบบว่าชอบนะคะ ทางหุ้นอเมริกาหรือชอบฝั่งอเมริกาเนี่ยก็เนี่ยตัวเนี้ยก็เอาไปพิจารณากันได้ หรืออีกตัวหนึ่งนะคะ เอส เอช แอล ดี อี ที เอฟ นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น อี ที เอฟ ที่มาจากค่ายของ Global X ค่ะ คือตัวนี้เนี่ยนะ มีนโยบายลงทุนอ้างอิงกับ หุ้นนะคะ ที่มีธุรกิจเกี่ยวกับตัว Defense Tech หรือว่า Aerospace เหมือนกัน แต่ว่าความต่างจากตัวแรกก็คือเขาเนี่ยนะจะกระจายอยู่ทั่วโลก เหมือนกับว่าเราอาจจะอยากได้แบบว่าหุ้นที่มีเอ่อทางการทำธุรกิจ Jet Plane นะคะ ที่อยู่ในต่างประเทศอย่างเช่นแบบเยอรมันนะคะ เกาหลี หรือว่าอย่างเช่นในสหราชอาณาจักรเนี่ยก็มีกระจายใน อี ที เอฟ เหล่านี้นะคะ ก็จะต่างจากตัวแรกหน่อยคือตัวแรกเนี่ยนะก็จะเน้นเป็นอเมริกาล้วนๆเลยนั่นเองอ่าอันนี้ก็หยิบมาฝากนะคะ เป็น อี ที เอฟ เรียกว่า อี ที เอฟ ธีมสงครามละกันนะคะ ใครสนใจก็พิจารณาดูกันได้ หรือว่าจะลองเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เหมือนกันนะคะ ก็แอบกระซิบว่าถ้าใครเป็นลูกค้าหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ในระบบ Global Trade Master ได้เลยนะคะ ในระบบเนี่ยนะก็มีข้อมูลของ อี ที เอฟ เหล่านี้ให้เหมือนกันนะ ก็เอาเป็นว่า Global Trade Master เนี่ยก็ระบบเดียวนะคะ ครบจบนะคะ เทรดก็ได้ดูข้อมูลก็ดีเหมือนกันนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูเข้าไปเล่นกันได้นะคะทุกคนนะ เป็นไงบ้างคะ คือสงครามก็อาจเป็นเรื่องที่น่ากังวลแหละ เราก็เชื่อว่าอาจจะทำให้ตลาดนะคะ มีการผันผวนในระยะสั้นได้นะคะ แต่ว่าภาพรวมเนี่ยนะคะ ก็คืออย่างหุ้นสหรัฐเนี่ยนะ ก็เป็นอะไรที่ทางพวกเราทีมพวกเราเนี่ยก็มองไว้กันมาประมาณหนึ่งแล้วว่าเนี่ย คือในช่วงไตรมาสสองกับไตรมาสสามที่ผ่านมาเนี่ย ก็น่าจะเป็นช่วงที่ตลาดเนี่ย เอา เอาใหม่ ไตรมาสสองที่ผ่านมากับไตรมาสสามที่เราจะมาถึงแล้วกันนะคะ คือเราก็มองว่าตลาดก็น่าจะมีความผันผวนมากขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ ในช่วงไตรมาสสองก็น่าจะ reflect ผลกระทบของเรื่องของ เอ่อ นโยบายการค้าเข้ามามากขึ้น แล้วก็กำไรของหุ้นต่างๆเนี่ยก็น่าจะโต แต่ว่าอาจจะโตชะลอลงจากไตรมาสแรกก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ตรงนี้เราก็มองว่า แต่ว่าเราก็มองว่าการที่หุ้นเนี่ยอาจจะผันผวนหรือปรับฐานลงมาเนี่ยนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นจังหวะที่ดีนะ ที่แบบว่าใครยังไม่มี position ในหุ้นสหรัฐอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบว่าพิจารณาดูจังหวะกันไปก็ได้เหมือนกัน อืม อ่า ทีนี้ขอไว้ทักทายผู้ชมกันสักนิดนึงนะคะ ถึงแม้วันศุกร์นี่ทุกคนก็ไม่อ่อมนะ ทุกคนก็ยังมาดูกันอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ่า มีไว้ทักทายนะคะ คุณวรวุฒินะคะ คุณใหม่นะคะ คุณกิติวัฒน์นะคะ แล้วก็คุณอิงเวสเตอร์ด้วยนะคะ คุณอิงเวสเตอร์นี่เจ้าประจำเหมือนกันนะคะ แต่เหมือนหายไปหลายวันเหมือนกันหรือเปล่านะ เพราะว่านึกไม่เห็นมาหลายวันแล้ววันนี้กลับมาแล้วนะคะ อ่า มีคุณใหม่นะคะ ถามว่างานเซ็ตพรุ่งนี้ใช่ปะคะที่สามย่าน ใช่ค่ะ งาน Set in the City นะคะ จัดที่สามย่านมิตรทาวน์นะคะ ก็ถ้าใครอยากจะมาเมาท์มอย อยากจะมาคุยกับนุกเนี่ยนะคะ ก็มากันได้นะคะ เวลาประมาณช่วงเที่ยงนะ นุกก็มีขึ้น stage ด้วยเหมือนกัน ก็มีการ collab กับทาง ออมไวส์ด้วย อันนี้เป็นแอปใหม่จากเซตด้วยนะคะ ก็ถ้าใครอยากรู้จักว่า ออมไวส์ คืออะไรเนี่ยนะ ก็มาฟังกันได้นะคะ ก็จะมาแนะนำว่าแอปตัวนี้เนี่ยมันพิเศษแล้วมันสะดวกยังไงบ้างกับการซื้อขายหุ้นนะคะ อ่า แวะมาฝั่ง YouTube กันบ้าง อ่า มีเจ้าขาประจำของเรานะคะ คุณณัฐพงศ์ คุณ ไอ แอม เทียนนะคะ แล้วก็ อ่า คุณสรกิจ คุณสรกิจเดี๋ยวนี้เขามาดูบ่อยด้วยนะคะ ทุกคนนะ คอมเมนต์บ่อยด้วยเหมือนกัน มีคุณสิริพงศ์ คุณเนียเนียด้วยนะคะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะว่ามันจะมีประเด็นอะไรกันอีกบ้างนะคะ ในวันนี้ อ่ะ คือเราจบเรื่องสงครามกันไปแล้วนะ คือการเป็นประเด็นที่คืนนี้ก็น่าจะมีผันผวนกันบ้างแหละเรื่องของสงครามนะ เพราะว่าความรุนแรงของตะวันออกกลางเองก็เขาก็ยิงกันน่ากลัวเหมือนกันนะทุกคน แต่ทีนี้เรามาในส่วนของเรื่องเอ่อเกี่ยวกับหุ้นบ้างดีกว่านะคะ คือวันนี้นอกจากเรื่องของสงครามเนี่ย มันก็มีข่าวอีกอันนึงเหมือนกันนะคะ ของฝั่งเทคละกัน ก็คือเรื่องของ Meta จริงๆประเด็นนี้เนี่ยนะนุกเคยพูดในสัปดาห์นี้ไปแล้วล่ะ ถ้าใครที่ฟังมาก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นอัปเดตละกันว่าเนี่ย Meta Platform กับ Scale เอ ไอ นะเขาก็ปิดดีลกันเรียบร้อยแล้วนะคะ จากที่เขามีแผนว่า Meta เนี่ยนะจะเข้าซื้อตัว Scale เอ ไอ ก็ล่าสุดก็ปิดดีลกันไปแล้วนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เอ่อ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็เต็มๆเลยนะคะ ก็ซื้อเข้าไปเลยนะคะ Meta เข้า เข้าลงทุนเรียบร้อยนะคะ แล้วก็รวมถึง ดีลนี้เนี่ยนะ ก็จะให้ตัวเอ่อคนคนนี้เลย นายคนนี้แหละ คุณผู้ชายคนนี้นะคะ คุณ ซี อี โอ ของ Scale เอ ไอ นะคะ ก็คือชื่อว่าคุณอเล็กซานเดอร์หวังนะคะ ก็ดูแล้วนะคะ จากชื่อแล้วก็นามสกุลก็น่าจะเป็นคนเอเชียอย่างเรานี่แหละนะ ก็เขาก็จะไปร่วมทีมนะคะ กับทาง Meta ด้วยเหมือนกัน ซึ่งทีมของ Meta ที่เขาจะไปเข้าร่วมเนี่ยก็คือชื่อทีมว่า Super Intelligence อ่า เป็นโปรเจกต์ใหม่ของ Meta ด้วยนะคะ ที่เขาจะทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมา คือโปรเจกต์นี้นะคะ Meta เขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะสเกลในส่วนของข้อมูล เอ ไอ นะคะ แล้วก็มุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนา เอ ไอ ให้กับธุรกิจโฆษณาของเขา แล้วก็ทำให้ เอ ไอ นะคะ มีความเป็นมนุษย์มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็แน่นอนว่ากะว่าจะมาตี Open เอ ไอ นี่แหละ กับตี Gemini แน่นอนอยู่แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ย นอกจากเรื่องของโปรเจกต์ คือโปรเจกต์เนี้ยก็รายละเอียดเนี่ยก็มีประมาณนี้นี่แหละ แต่ว่าเรามาลงลึกกันที่ตัวของ Scale เอ ไอ กันบ้างดีกว่าว่าทำไมล่ะ Meta เขาถึงเลือกที่จะมาซื้อหรือว่าลงทุนนะคะในบริษัท Scale เอ ไอ อันนี้นะคะ คือ Scale เอ ไอ เนี่ยเขาเป็นสตาร์ทอัพแห่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยนะก็มีจุดมุ่งหมายนะคะที่เขาจะพัฒนาโมเดลนะคะ เอ ไอ แต่ว่าเขาไม่ได้พัฒนาโมเดล เอ ไอ ที่เขาเขาไม่เน้นไปเรื่องของไอตัว Large Language Model หรือว่า แอล แอล เอ็ม นะคะ แต่ว่าคือ Scale เอ ไอ เนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการจัดเตรียมข้อมูล คุณภาพสูงต่างๆ เพื่อใช้ในการฝึกโมเดล เอ ไอ ต่อ ก็คืออารมณ์แบบว่า เรามีข้อมูลชุดหนึ่งที่เป็นเหมือนกับ raw data หรือว่าข้อมูลดิบอะไรเงี้ย อ่า Scale เอ ไอ อ่ะเขาก็จะมีการเป็นคนที่มาทำการ clean หรือว่ามีการทำเอ่อ adjust ข้อมูลนะคะ ให้มันสามารถเอาไปฝึกฝน หรือว่าเอาไปใช้ต่อกับการทำตัว machine learning หรือว่าฝึกฝน เอ ไอ ต่อได้นั่นเอง คือบางทีแบบมันก็เหมือนเราอะเนาะ แบบอย่างคนเราเงี้ยบางทีเราได้ข้อมูลดิบมามาอย่างเงี้ย แต่ถามว่าเราจะทำยังไงต่อกับมันบางทีเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ มันก็ต้องมีการจัดเรียงข้อมูล การจัดเตรียม การ allocate ไปในส่วนต่างๆ หรือว่าการแบ่งแยกประเภทข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย ก็คล้ายๆกันประมาณนี้แหละ เอ ไอ เองก็เหมือนกันนะ บางทีมีข้อมูลดิบมาอย่างเงี้ย ก็เหมือนคนเรานี่แหละ คือเราก็ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนใช่ไหมล่ะ ก็ต้องผ่านการ clean หรือว่าผ่านการ adjust ข้อมูลกันมาก่อนอย่างนี้เนี่ยแหละค่ะ ถึงจะทำให้การฝึกฝนเนี่ยนะมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นธุรกิจหลักของคุณ Scale เอ ไอ เขา จริงๆแล้วนะเขาก็จะเก่งเรื่องของการแบบว่า label data labeling นะคะ หรือว่า annotation ก็คือเป็นการแบบว่าติด label หรือว่าจัด category ของข้อมูลนี่แหละ เพื่อให้นำไปใช้ต่อกับในส่วนของการฝึกฝน เอ ไอ ได้นั่นเอง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาทำเป็นหลักๆนะคะ ก็ถามว่ามันจะดีกับ Meta ยังไงล่ะ คือส่วนตัวเนี่ยนะ หนูก็มองว่ามันก็ดีอยู่ดีอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นเรื่องของข้อมูลใช่ไหมคะ การที่บางทีเราเห็นอ่ะ อันนี้เป็นภาพที่นุกคิดขึ้นมานะว่าบางทีเราเห็นภาพเอ่อในส่วนของโลกของโซเชียลมีเดียใช่ไหมคะ มันก็จะมีแบบว่าข้อมูลแบบว่าข้อมูลแบบว่า กระจัดกระจายเต็มไปหมดใช่ไหมทุกคน บางทีแบบเราเห็นโพสต์ของเพื่อนเราเงี้ยโพสต์นู่นโพสต์นี่อะไรไปเรื่อยเปื่อย เราเองก็โพสต์อะไรไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยข้อมูลเหล่านี้ถ้ามันไปอยู่ในสมมติเราเราจับข้อมูลเนี้ยไปอยู่ในถุงรวมกันอะ มันก็จะมีแต่แบบข้อมูลที่แบบผสมปนเปกันไปหมด แต่ถ้าเกิดเรามีการนำไอ้ตัวของของ Scale เอ ไอ เทคโนโลยีของเขาเนี่ยนะคะมาจัดการข้อมูลเนี่ยแบ่งแยกประเภท อันนี้คือรูปภาพ อันนี้คือโพสต์ประเภทวิดีโอ อันนี้คือเป็น Reels นะ อะไรประมาณอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้ Meta เนี่ยเขาก็อาจจะมีการจัดการตัวเทคโนโลยี เอ ไอ ให้มันมีมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็ได้ แล้วก็รวมถึงมันก็จะต่อยอดไปถึงเอ่อโฆษณาของเขาที่อาจจะแบบว่าตรงจุดตรงใจคนใช้งานมากยิ่งขึ้นนะคะ บางทีเราอาจจะแบบว่าเขาอาจจะเรียนรู้จากไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ จนอาจจนอาจจะทำไปไปถึงแบบว่า ระบบของ Meta มันอาจจะแบบมีการคาดการณ์ก็ได้ว่าอนาคตเนี่ยนะเราอาจจะอยากเห็นสินค้าอะไรบนแพลตฟอร์มก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นุกมองว่ามันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันโลกของเทคโนโลยีมันก็เป็นอะไรที่มันแบบกับว่าไร้ขีดจำกัดจริงๆเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพ นี้นะคะว่าเนี่ย Scale เอ ไอ ก็เป็นอะไรที่น่าจับตา แล้วก็อย่างที่เราเคยบอกไปเมื่อ ต้นสัปดาห์นะว่า นุกก็มองว่าไอ้ดีลนี้เนี่ยนะมันก็อาจจะมีความคล้ายกับการที่ Microsoft เนี่ยไปลงทุนใน OpenAI หรือเปล่า ถูกไหมทุกคน เพราะว่าตอนสมัยที่ Microsoft อ่ะเขาลงทุนใน OpenAI อ่ะเขาก็นำเทคโนโลยีของ OpenAI มาใช้ integrate ในระบบของเขาเหมือนกัน ก็คือไอ้พวกเอ่อ ChatGPT ใช่ไหมคะ เอามาต่อยอด Copilot นะ ก็เนี่ยมาลุ้นกันว่า Meta เนี่ยจะทำในลักษณะเดียวกันหรือเปล่าที่นำเอ่อระบบการ clean ข้อมูลของ Scale เอ ไอ นะเข้ามาต่อยอดการทำโฆษณาของเขานั่นเอง อันนี้และนี้นี่คืออย่าง Scale เอ ไอ นะคะ คือถามว่าแล้วเขามีการใช้งานในอุตสาหกรรมไหนบ้างนะคะ ก็ถ้าให้เข้าไปดูข้อมูลมาเนี่ยนะ Scale เอ ไอ เนี่ยเขาก็จะเน้นนะคะไปใช้กับพวกแบบว่าวงการรถยนต์ไร้คนขับนะคะ แล้วก็รวมถึงพวกแบบ e-commerce นะคะ healthcare แล้วก็ finance ด้วย แล้วก็มีการใช้ในภาครัฐด้วยเหมือนกันนะคะ ก็อย่าง e-commerce เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างตรงกับ Meta นะ เพราะว่าโซเชียลมีเดียตอนนี้เราจะเห็นเลยว่าพวก social commerce เนี่ยมันก็เป็นเทรนด์ที่ค่อนข้างน่าสนใจแบบว่าเป็นทั้งโซเชียลมีเดียแล้วก็เป็นทั้ง e-commerce ไปในตัวอย่างเช่นพวกแอป TikTok อะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกเหล่านี้มันก็เป็นทั้งเอ่อซื้อสินค้าได้นะคะ ดูดูพวกไลฟ์สดหรือว่าดูพวกวิดีโอจากเพื่อนๆเราหรือว่าแชทคุยกับเพื่อนก็ทำได้เหมือนกันนะก็ตรงนี้เนี่ยก็ Meta ก็น่าจะไปต่อยอดได้เหมือนกัน นะคะก็อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของตัวดีลนี้นะคะ ทีนี้ถามว่าแล้วตัวหุ้น Meta ล่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็หุ้น Meta ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนที่เขาปรับลงมาจากตอน Liberation Day เนี่ยนะ ก็ตอนนี้เองก็ใกล้จะฟื้นตัวกลับมาที่เดิมและเริ่มเข้าใกล้เอ่อจุด high เดิมแล้วเหมือนกันนะคะ ทีนี้เนี่ยแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือคือ valuation ของเขาเนี่ยนะมันก็ค่อนข้างสูงนะคือ มันก็พรีเมียมตามทิศทางกำไรนี่แหละ เห็นไหมว่าเส้นสีแดงเนี่ยนะ มันก็มีการปรับขึ้นเป็นขาขึ้น แล้วก็เป็นกราฟ เอ่อ เส้นชันขึ้นตลอดเลยนะคะ ก็เนี่ย มันก็ล้อไปทิศทางเดียวกันว่ามูลค่าหรือ valuation ของเขาเนี่ยก็อาจจะพรีเมียมขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ ก็สำหรับ Meta เนี่ยนะ ระยะยาวเนี่ยก็ยังเป็นหุ้นที่เรายังคงชอบนะ เพราะว่าเรื่องของโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็เป็นเหมือนปัจจัยที่ห้าของเราไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ธุรกิจโฆษณาของเขาเนี่ยมันก็มีทิศทางดีขึ้นนะคะ จากการที่เขานำ เอ ไอ มา integrate นี่แหละค่ะ แต่ว่าถ้าอย่างในตอนนี้ถ้าเราเห็นนะคะ ก็ภาพใหญ่เนี่ยนะ ตลาดหุ้นอเมริกานะ ก็มีโอกาสที่จะปรับฐานลงได้นะคะ ในช่วงไตรมาสสามนี้ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึง เอ่อ ความไม่แน่นอนของเรื่องสงครามการค้าก็ยังคงมีอยู่นะคะ แล้วก็เนี่ยเราก็มองว่าตลาดเองก็น่าจะยังคงมีแรงกดดันจากเรื่องนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้หุ้น Meta เนี่ยนะคะ ที่ valuation เนี่ยเขาค่อนข้างสูงแบบเนี้ย อาจจะทำให้เขาเนี่ยมีความเปราะบางจากเรื่องของข่าวร้ายได้มากยิ่งขึ้นด้วย ก็อาจจะยังไม่ต้องรีบเข้าไปไล่ราคาในตอนนี้นะคะ อาจจะรอจังหวะสักนิดนึงนะคะ ก็ถ้าอยากรู้ว่าเราจะแนะซื้อหรือว่าแนะลงทุนตอนไหนเนี่ย ก็สามารถติดตามได้เหมือนกันนะคะ ก็ใน paper ทุกวันจันทร์ของเรานี่แหละ ไอตัว Paper ดี อาร์ Single Stock นะคะ Weekly Focus เนี่ย ตัวเนี้ยเราก็จะมีคำแนะนำนะคะ บอกว่า เอ่อ ตัวหุ้น Meta หรือว่า ดี อาร์ Meta ศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะ มีจังหวะไหนที่น่าจะเข้าไปลงทุนได้บ้างนั่นเอง อ่า ก็นี่ก็จะเป็นภาพนะของหุ้น Meta ในวันนี้นะคะ ก็ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องข่าวร้ายนะ แต่ว่าก็ยังพอมีข่าวอะไรที่มันสามารถทำให้เราแบบว่า เออ เบาใจได้บ้างนิดนึงว่าโอเค หุ้นเทคต่างๆเนี่ยก็ยังคงมีการเติบโตยังคงมี growth อยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นภาพว่าเนี่ยหุ้น Meta นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะ คืออีกอย่างหนึ่งของ Meta คือความน่าสนใจก็คือเนี่ย คือในตัวของ Reels ของเขาเนี่ยมันก็เริ่มมีคนใช้งานเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ลุ้นกันว่าจะสามารถเข้าไปแซง TikTok กันได้หรือเปล่านะคะทุกคน นะ อันนี้ก็จะเป็นภาพของตัวหุ้น Meta นะคะ ทีนี้เนี่ยนะ คือวันนี้เนี่ยเราก็เนี่ยวันวันศุกร์ใช่ไหมคะทุกคน นอกจากเรื่องของ Meta นะ มันก็มีอีกหลายประเด็นที่ต้องติดตามนะคะ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้อย่าลืมว่าต้นสัปดาห์นะคะ คือวันเริ่มต้นของ Apple ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ใช่ไหมคะ วันนี้คือวันสุดท้ายของอีเวนต์นะคะ ทีนี้ถามว่า คือนุกก็มองว่าจริงๆแล้วนะ Apple นะ ก็ไม่น่าจะมีอะไร ว้าวมากอย่างที่เราเห็นนี่แหละ คือก็ต้องบอกยอมรับว่า Apple เว้ยนะ หุ้นของเขาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ laggard ในส่วนของเทคโนโลยี เอ ไอ นะคะ แล้วก็ถ้าเราถามว่ามุมมอง Apple ในตอนนี้เป็นยังไงนะคะ คือโดยรวมนะคะ เราก็มองว่า Apple เนี่ยนะ แรงกดดันของเขาหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของภาษีใช่ไหม เพราะว่าเขามีการ เอ่อ นำเข้าพวกฮาร์ดแวร์หรือว่าชิ้นส่วนจากจีน หรือว่ามีการ assemble หรือว่าประกอบในจีนด้วยเหมือนกัน และรวมกับการที่ว่าเขาขาด innovation นะคะ innovation ใหม่ๆยังคงไม่มีที่มันน่าสนใจมากพอนะ สิ่งที่เราเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือภาพรวมกำไรนะคะ ว่าเนี่ยเส้นสีแดงที่เราชอบพูดถึงบ่อยๆเนี่ยของตัว หุ้น Apple เนี่ยนะ ตลาดเองก็มีการ punish ลงมาด้วยเหมือนกัน ก็มีการปรับประมาณการกำไรลงมาด้วยนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยทิศทางลักษณะแบบเนี้ยก็ดูแล้วไม่ค่อยจะดีนักสำหรับหุ้นนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนุกก็เชื่อว่าถ้าถามว่าอะไรที่เป็นปัจจัยชี้นำทิศทางหุ้นได้เอ่อค่อนข้างที่จะส่งผลกระทบได้เยอะที่สุดเนี่ยนุกก็มองว่าเป็นตัวของกำไรนะว่าถ้ากำไรไม่ดีเนี่ยนะหุ้นตัวนั้นนะก็คงจะไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะคะ พอเราเห็นภาพนี้ด้วยนะ ประกอบกับปัจจัยภายนอกแล้วก็ปัจจัยที่มันควบคุมไม่ได้ของ Apple แล้วก็มองว่าเนี่ยตัวหุ้นในปีนี้เองก็อาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะคะ ที่จะรีบเข้าไปลงทุนในตอนนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยถ้าเราหลบถ้าเราเหลือบไปเห็นตัวเพนด้านล่างของกราฟนะคะ ก็จะเห็นว่า valuation เองก็ค่อนข้างที่จะสูงด้วยเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีนะคะ ถึงแม้ว่าหุ้นจะปรับตัวลงมานะคะ จากต้นปีนะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าสัญญาเรื่องของกำไรเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดี ก็อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีในการที่จะเข้าไปรีบลงทุนสักเท่าไหร่กันนะคะทุกคน อืม เป็นไงบ้างวันนี้ เรียกว่าจุกๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องของหุ้นเองนะคะ แล้วก็เราก็มี อี ที เอฟ มาฝากด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ใครสนใจหรืออะไรยังไงก็เนี่ยลองเข้าไปเล่นได้นะคะ อย่าง อี ที เอฟ ที่บอกไปข้างต้นเนี่ย จี แอล ดี ไอ เอ ยู นะคะ หรือว่า เอส เอช แอล ดี นะคะ หรือว่าตัวที่เป็น เอ่อ Defense นะคะ ของสหรัฐนะคะ ก็เนี่ยอยากลงทุนตรงสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ก็เข้าไปลองกดดูได้ที่ระบบ Global Trade Master หรือว่าถ้าเกิดอย่างหุ้น Meta นะคะ อยากจะแอดเข้าสู่ Focus List กันเอาไว้ก่อนเนี่ย ก็เนี่ย Meta ศูนย์หนึ่ง ของเรา ดี อาร์ ก็ซื้อขายได้นะ สำหรับใครที่แบบอยากจะลองลงทุนใน ดี อาร์ เนี่ย ก็มาดูกันได้ตัว Meta ศูนย์หนึ่ง แล้วก็อย่าลืมว่าเทรดได้ด้วยนะคะ ทั้ง Day Session แล้วก็ Night Session เลยเหมือนกันนะคะ อ่า วันนี้ก็ดูแบบว่าเรียกว่าครบครันครบถ้วนนะคะ ทุ่มครึ่งพอดีเลยนะคะ ทุกคนก็วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ ทุกคนใครไม่ไปไหนก็ขอบคุณมากเลยที่มาดูนุกในวันนี้นะคะ ว้ายกล้องมัว กล้องมัวแล้วทุกคนช่วยด้วย อ่ะ กลับมาแล้วค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ยังไงวันนี้ก็นุกก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เพียงเท่านี้ก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ ในวันจันทร์หน้า ส่วนถ้าใครอยากไปพบกันตัวเป็นๆแบบนี้นะคะ ก็ไปเจอกันได้ที่ Set in the City นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ที่สามย่านมิตรทาวน์มาเจอกันได้ที่เวทีของ ออมไวส์ นะคะ ออมไวส์ X กับ บี แอล เอส นะคะ ทุกคนไปพบกับนุกได้นะคะ ก็วันนี้นุกก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ หิวข้าวแล้วขอไปทานข้าวก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ